รวมคู่มวยน็อกเอาท์สุดมันของศึกวันลุมพินีประจำเดือนสิงหาคมมาเลยครับคัดมาทั้งหมดสิบคู่ครับสนุกดุเดือดแล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจครับบรรยายความมันกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนมวยครับสิบคู่ประจำเดือนสิงหาครับมีคู่ไหนบ้างครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างยามีน พีเคแสนชัยครับนักชกจากชลบุรีครับเจอกับอิฟรากิม อับดุลเมซิดอฟครับนักชกจากรัสเซียครับกติกามวยไทยรุ่นแคชเบทครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ครับศึกวันลุมพินีเจ็ดสิบสี่ครับในวันศุกร์ที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาครับ ไปดูโอ้โห คีบคอมายัดเข่าแต่ละทีนี่ เรียกว่าแข็งแกร่งเลยครับวันนี้ต้นๆครับ ยกแรกก็เริ่มจับได้ตีเข่าได้ครับเพราะช่วงเข้าสู่ช่วงจังหวะยกสองครับ ทางด้านของอิบรากิมนี่โจโจเปรียวก็โดนหมัดครับมีสะดุ้งกับทางด้านยามินครับโดนหมัดซ้ายอีกทีเอารอดไม่รอดครับโดนซ้ายขวาครับหมัดขวาหมัดซ้ายพยายามจะบวกจะแลกครับแม่พอโดนหมัดนี่ก็ออกอาการชักเริ่มไม่ดีเหมือนกันครับทางด้านยามินครับ นี่ฮะ อิบรากิมแกก็พยายามครับที่จะใช้ครับอาวุธที่ตัวเองถนัดก็คือกำปั้นนั่นแหละครับแฟนๆครับ จดจดจ้องจ้องหาช่องจะต่อยหมัดคืนเหมือนกันครับยามินครับมามาแลกกันครับทางด้านของอิฟรากิมจดจ้องแล้วหมัดขวายัดเข้าขวาที่ขยับมาหมัดซ้ายขวาโดนเลยครับโอ้โหนี่ครับภาพช้าหมัดขวาโดนเต็มปลายคางครับ หงายทวนอีกแล้วครับยกสองครับยามินพยายามจะลุกครับ ต่อหน้าต่อตามุมพี่เลี้ยงตัวเองเลยครับนี่เสียแขก ออกอาการแบบตะลึงเลยครับนี่ฮะ กำปั้นรัสเซียนี่หนักเอาเรื่องจริงๆครับปิดเกมไปในยกที่สองครับ เป็น นักชก กำปั้นหนักครับจากรัสเซียรายนี้ครับ กับการชูมือครับ อิฟรากิม อับดุลเมซิดอฟครับ เอาชนะน็อกไปในยกที่สองครับ น็อกสุดมันคู่ที่สองครับ ที่คัดมาแล้วครับประจำเดือนสิงหาแม่เปิดมานี่ไม่แตะมือเลยครับตั้งแต่หนึ่งเอ่อหนึ่งธรณีกวยบางคอแหลมครับนักชกจากเพชรบุรีครับเจอกับสายนาที พีเคแสนชัยมวยไทยยิมจากเชียงรายครับมวยไทยแคสเต็ตครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับต่อยกันในศึกวันลุมพินีเจ็ดสิบสี่ครับศุกร์ที่เก้าสิงหาคมครับ มาดูว่าจบแบบไหนคู่นี้ฮะ ต้นต้นนี่หนึ่งธรณีมาเปิดเกมก่อนครับ ทางด้านสายนาทีจดจ้องหาช่องจะต่อยหมัดซ้ายขวาพยายามจะบวกแลกครับมา แลกกันครับโอ้เหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาครับ ถือของไผ่กับผู้นั่นแหละครับหงายทวนครับมาดูจังหวะนี้โดนหมัดขวานี่ตัว แหม ต่อยล่างขึ้นบนครับ คดลงงงข้ามมุมเลย นี่ยกแรกเท่านั้นครับ โอ้โหหนึ่งธรณี โคตรลองงองพี่น้องเอ๋ยจบเร็วอีกแล้วครับ ยกแรกเท่านั้นครับ แหม ติดทำเนียบน็อกสุดมันประจำเดือนไปเลยครับสายนาที พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ ไปต่อกันที่น็อกสุดมันคู่ที่สามคัดมาแล้วครับ ดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยครับนักชกจากระนองครับ เจอกับปานเพชรสอนฤมลจากเมืองใจเกินร้อยร้อยเอ็ดครับ มวยไทยแคสเฟตครับร้อยสามสิบหกปอนด์ครับต่อยกันในศึกวันลุมพินีเจ็ดสิบสี่ครับศุกร์เก้าสิงหาคมครับ มาดูจังหวะนี้ปานเพชรเชียร์แล้วก็ยัดเข่าแถมไปดอกหนึ่งครับนี่ต้องขอโทษเลยครับมีเกินมีเลยกันนิดๆครับ ให้อภัยกันได้ครับว่าอย่างนั้นครับ ดอนคิงแต่ก็เก็บความแค้นไว้ในใจครับ รอระบายจะเอาคืนครับ หาช่องจะต่อยหมัดอยู่แต่ก็ยังยังคำช่องหาจังหวะอยู่ครับโยกไปหนึ่งทีครับปานเพชรยึกยึกยักยักโดนหมัดซ้ายขวาบวกมาครับมาโดนขวาค่อยๆย่อหงายปังห่างโอ้โห นี่ครับ โดนหมัดชุดซ้ายขวาเข้าไปทีเดียวนี่ นอนแผ่หลาเลยครับจบยกแรกอีกแล้วครับ โอ้โห แหมนี่ไปแถมเขาครับสุดท้ายโดนทบต้นทบดอกครับ แบบนี้พลเปลทำงานเลยครับเป็นดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยครับชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งครับ น็อกสุดมันคู่สี่มาแล้วฮะขุนศึกซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์ครับ นักชกจากนครราชสีมาครับเจอกับมาบูก้า อุซูบายันครับนักชกจากรัสเซียครับมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ครับต่อยกันในศึกวันลุมพินีเจ็ดสิบห้าครับศุกร์สิบหกสิงหาคมครับโอ้นี่ครับพยายามจะเตะก้านคอครับ ลุ้นที่มุมแป๊บๆมีทั้งซุปเปอร์บอลมีทั้งน้องโอแล้วครับทีมงานของซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์เทนนิ่งแคมป์ครับ มาลุ้นที่มุมมาโดนบัดขวาอีกแล้วครับ ดูว่าหมัดรัสเซียจะแผงฤทธิ์อีกหรือเปล่าครับเอามา มัดกับศอกมาแลกกันบ้างดู โอ้มาบูก้าหาช่องจะต่อยเนี่ยพยายามที่จะหวดแข้งครับขุนศึกครับ เตะมาหมัดคืนครับ แลกกันคนละดอกคนละทีว่ากันไปครับ วางแข้งขวาไปครับ ยังครับยังนิ่งครับแม่ พอแย่นี่คนนิ่งเด็ดนั่นดูโอ้โห บัดได้แท้มันเล่าเล่งอยู่ตัวนี้บัดได้พี่น้อง โอ้โหเอียงหน้าเอียงหลังมาเป็นยังว่าได้วัดระยะเล่งบังดูพี่น้องโอ้ออกปังเดียวครับไม้ปังงางเลยพระเอานี่ก็ได้ โอ้จบยกสองครับนี่สะใจสุดขีดโอ้โห ดีใจอะไรตดแตกตดแตนซะเด้อพระเอาเอ้ย นี่ฮะจบเลยครับลูกน้องซุปเปอร์บอลครับ ยกสองเท่านั้นครับปิดเกมไปอีกแล้วครับนักชกจากรัสเซียป้าแรงจริงๆครับ อาโบกา อุซุบายันครับจากรัสเซียครับ ปิดเกมไปในยกที่สองครับลุยต่อครับ น็อกสุดมันประจำเดือนสิงหาคู่ที่ห้าคัดมาครับเพชรนาเคียนสอนนาเคียนจากนครศรีธรรมราชครับ เจอกับแม็กนัมสอสมหมายจากอุบลราชธา นี่นี่เบิ่งดูหลังไล่ๆกันการมือนี่สิเป็นยังไงวะต่อไปร้อยสามสิบปอนด์ครับ <laughs> ไปกันในศึกวันลุมพินีเจ็ดสิบห้าครับศุกร์สิบหกสิงหาคมนั่นเองพ่อเอาเอ้ยนี่โอ้ยอ๋อคือเป็นเรื่องสั้นละแม็กน้ำเอ้ย วันเอเลี่ยแล้วโอ้ตุ๊ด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 เอาเอากอดสะก้อนแลกเอาตัวหมัดอีกแล้วครับปลดรอดไม่รอดครับแม็กน้ำพยายามจะบวกจะแลกแต่หน้าไงเงือบเงือบครับโอ้ล่วงลงไปในยกที่ ยกที่สองครับ ไฟแรกก็สถานการณ์ประมาณนี้ครับแม็กนัมโดนครับ มาวันนี้จะหนังม้วนเดิมเหมือนเดิมภาพซ้ำหรือเปล่าครับจะโดนอีกแบบแม็กนัมพยายามจะแลกครับแต่กาดนี่เริ่มไม่ดีแล้วฮะกาดเริ่มหลวงโดนรวมตัวสลับบนขึ้นล่างครับแอร์เนี่ยปีนปังงางลงไปกรรมการยุติไปเลยครับโอ้ยมาสองไฟจอดพ่ายโดนน็อกทั้งสองไฟครับ หมดอะไรตายอยากเลยครับนั่งสารภาพบาปเลยฮะเป็นเพชรนาเคียนสอนนาเคียนครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับเอาเป็นกำลังใจให้ครับเจ้าแม็กนัมครับสู้ต่อไปครับน้องชายครับ ลุยกันต่อครับน็อกสุดมันประจำเดือนคู่ที่หกคัดมาเพชรภูผาเอกปู่ยีนจากพัทลุง เจอกับเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าเหนือจากเชียงใหม่ครับแม่สุดแดนทวีปใต้กับเหนือเลยครับซัดกันครับมวยไทยรุ่นแคสเวทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ ไปกันในศึกวันลุมพินีเจ็ดสิบห้าครับศุกร์สิบหกสิงหาคมครับ เรียกว่า หนึ่งสอง นี่กินไปครึ่งตัวแล้วครับทางด้านเพชรภูผาครับ ที่เหนือเพชรก็ดูว่าร่อแร่เหมือนจะไม่รอดครับคอยบวกคอยโต้แต่ดูว่าภาพรวมนี่ดูเป็นรองครับ จนมามีจังหวะแลกศอกในช่วงจังหวะยกสามครับเริ่มเข้าเป้าเหมือนกันครับดูครับเหนือเพชรครับ ขณะที่เพชรภูผานี่พยายามจะเดินขู่ไปเรื่อยครับ หลุนที่มุมแป๊บๆอีกแล้วครับซูเปอร์บอลกับน้องโอครับ มันแลกศอกกันมึงดูมันสิยากยังล่ะพ่อเอ้ยมามึงดูทิศ จดจดจ้องจ้องครับเริ่มที่จะหาช่องฟันศอกแล้วฮะทางด้านของเพชรภูผาพอดูแล้วศอกได้โดนหมัดขวาเขาเอาหมัดซ้ายเขาว่าครับ มามันแลกกันเตะซ้ายโดนหมัดซ้ายเขาหงายป่างงางอีกแล้วโอ้ย <laughs> บ่หมันเถอะเนาะค่ายซุปเปอร์บอลนี่เนาะ นอนสองรายเลยครับต่อยในวันเดียวกันฮะ โอ้โหนี่ครับ ต้องมา ดูใจ รุ่นน้องร่วมค่ายอีกแล้วครับซุปเปอร์บอลกับน้องโอครับรวมถึงเทนเนเกด้วยครับแปะพลาดจริงๆครับ คือสองยกนี่กินไปแล้วครับ ยกสามนี่มาพลาดครับดูครับเสียโอม เอ็ม บี เค ครับ ก็โดดยังกับรองเท้าติดสปริงครับเด้งดึงดึงเลยครับ เป็นทางด้านของเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับพลิกกลับมาชนะน็อกได้ได้ในยกที่สามครับสุดยอดจริงๆครับมวยเหนือจากเชียงใหม่ครับนี่ฮะ เรียกว่าเป็นการประเดิมเปิดตัวไฟแรกได้สุดจัดเลยครับตามสไตล์เสียโอมต้องยกโชว์แล้วก็เสริงแบบนี้ครับ ไปลุยกันต่อน็อกสุดมันคู่เจ็ดครับ กอไผ่ซอยิ่งเจริญการช่างจากเชียงใหม่มาอีกแล้วครับเจอกับสุไลมานลูกสวนจากเมียนมาครับมวยไทยรุ่นแคสเวทร้อยสามสิบสามปอนด์ครับกิ้งล่อมอ้อมไปแล้วครับกอไผ่ครับต่อยกันในศึกวันลุมพินีเจ็ดสิบหกครับศุกร์ยี่สิบสามสิงหาคมครับ มาดูวันนี้กอไผ่ครับม้วนหน้าม้วนหลังกิ้งละม่อมไปสองดอกแล้วครับโดนสุไลมานเตะเกี้ยวไปครับ มาครับพอเตะล้มบ่อยๆอาการชักเริ่มไม่ดีครับเริ่มเจ็บหลังหรือเปล่าโอ้โห นี่คือเป็นแนวนั้นเนาะบาดนี่เนาะไอ้มิสเตอร์โรตีข่อยก็ไงเพิ่งเงงจังสันมันเตือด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 โอเซ ยังครับยังอย่าพึ่งว้าวกัดฟันสู้ซะก่อน โอ้เอาครับโดนไปแล้วหนึ่งนับครับสุไลมานครับ แม่ต่อยเขาเตะเขาอยู่ดีๆครับโดนหมัดเขาสวนมานี่ปีนเผาไปครับแม่ เอาครับจะแก้คืนได้ไม่ได้ครับสุไลมานครับ พยายามที่จะตั้งป้อมรอบวกอยู่นะฮะก็สู่ช่วงยกสองมาโดนอีกทีครับโดนหมัดอัปคัตครับรวบกอดเตือดเตือดโอ้ยเนาะ แขนแต่ขสิไปกอดแต่ขาอ่อนเสียด้วยพี่น้อง นี่ครับพยายามจะบวกแรกโดนอาวุธนี่หนักจริงๆครับกอดโอ้โห เดี๋ยวโดนยิงหมัดขวาเปี้ยงไปนี่ เอ็ดเองเทียงเซ่หัวสักกี่เทียมครับผู้ดูครับแกพยายามจะลุกครับแต่เอวนี่บิดเป็นเกลียวสปริงแล้วครับนี่ครับ โอ้กรรมการต้อง save เลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้เปิดตัวไฟแรกได้สะทกสะเทือน แฟนมวยชาวเมียนมาจริงๆครับทางด้านกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างครับ โอ้ดิทีมงานต้องเข้ามาบอกว่าเอาละนะครับแพ้น็อกเขาแล้วไม่ต้องไปฟื้นสู้ร็อกก็ต่อไป จบยกสองครับกอไผ่เอาชนะน็อกทางด้านสุไลมานไปครับลุยต่อครับ น็อกสุดมันคู่ที่แปดครับ เอมุยนักชกจากเมียนมาครับเจอกับเรอิโตะ ทากาเซโนะจากญี่ปุ่นครับมวยไทยรุ่นแคสเปดร้อยสี่สิบปอนด์ครับ ต่อยกันในศึกวันลุมพินีเจ็ดสิบหกครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสามสิงหาคมครับนี่ ไอเมียนมาหงายปังงางไปเฟี้ยข้าวแล้วพี่น้องเลย เออ แนวได้เนาะ รอดบ่เนาะยังครับยังสู้ต่อครับเอมุยครับหาครับแต่สิ่งที่แปลกคือเรอิโตะแกพอได้นับแล้วแกไปถอยเนี่ยฮะถอยก็ถือกำปั้นเขาสิครับว่าเอาเอ้ย โอ้โหเหมือนกับถอยไปรอโดนครับ ไม่มีใจปิดเกมแบบนี้ต้องโดดเองซะหน่อยนี่กรรมการบอกลุกสิร่วมง่ายแท้วะนะเอาลุกขึ้นมาก็ถือเขายองต่อสตัว ได้นับก่อนแต่อาการเริ่มไม่ดีแบบนี้กรรมการสับมือนับโอ้โห ขั้นเป็นแม่งกีซ่อนเลยบานนี้ เอาสู้บ่เนาะ ทรงวาดบ่ดีแท้เนาะกรรมการชูบัวปั้นมายังสู้ต่อได้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆอันนี้ยกสองครับแฟนมวยครับ ยกแรกได้นับอ่าคือได้นับเข้าไปก่อนครับจากนั้นเนี่ยมาโดน ทบต้นทบดอกพยายามจะเอาคืนครับ แต่แต่เสียงเชียร์ในเวทีนี้ดังเหลือเกินครับ เอมุยหมัดซ้ายครับโดนอีกแล้วครับนี่ครับ เซถลาไปกองออยคามุมกรรมการดูอาการแล้วยัง ยัง ยังจะสู้ไหวไหม จ้องหน้าจ้องแล้วจ้องอีกนะครับพยายามจะลุกขึ้นมาแต่ลุกแล้วทรงซีเซเซแบบนี้ก็ไปบักลา กลับบ้านซะว่าจะไป นี่ครับแอบ เกือบหลับแต่กลับมาเฉยครับเมียนมารายนี้ครับแอ เอมุยครับชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับแอสุดยอดจริงๆครับ ไปครับลุยกันต่อน็อกสุดมันคู่ที่เก้าครับ เพชรแสนชัยเอ็มยูเดนครับนักชกจากสุราษฎร์ธานีครับ เจอกับโอมากินเตครับนักชกลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์แกมแกมเบียครับ กติกามวยไทยครับรุ่นสตรอเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับต่อยกันในศึกวันลุมพินีเจ็ดสิบเจ็ดครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับวันศุกร์สามสิบสิงหาคมครับ แต่ต้องบอกว่าวันนี้ผมอาจจะลงคลิปในส่วนของตัวสรุปผลที่เป็นรวมน็อกเอาท์ประจำเดือนนี้ช้าหน่อยครับ ปรากฏว่าลืมข้าวพี่น้องลืมเฮ็ดคลิปสินี่ แหมนี่ครับ วันนี้ว่าจะมาเปิดดูว่ารวมผลของเดือนสิงหามีใครบ้างบัดได้แท้เจ้าของบ่ท่านเฮ็ดคลิปสิเด้ คือเลยได้มาเฮ็ดคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ยซ่าแน่นิดนึงขอให้ไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับ นี่ครับต้นต้นนี่เอาเรื่องครับเพชรแสนชัยครับเดินถลุงหมัดพูนน่ะยังเบ่งกล้ามเป็นอุลตร้าแมนใส่อยู่ดิไอโอบ้าครับบ่ธรรมดาเด้ผมยองๆแล้วนี่ บ่ธรรมดาโดนมาสายลำตัวครับ นี่ครับอาการก็ไม่ดีครับทางด้านโอมาครับแต่เพชรแสนชัยไม่ดีกว่าครับ ต้นต้นทำเขาได้ครับแต่ไปปลายตัวเองเริ่มแผ่วครับเดินเริ่มจะเป็นขาโถกเถกแล้วครับนี่โดนหมัดซ้ายครับโอ้อาการไม่ดีเซถลาไปโดนยองบางอีกทีหนึ่งครับอาการแยกออกมาแต่เดินตอนนี้เดินเป็นพ่ออย่าแปะเบาสี่สิบดีกรีแล้วครับดูครับหันมองหน้าพี่เลี้ยงครับอาปากเซเว ไหวไม่ไหวครับพยายามจะ ฝืนฝืนลุกขึ้นมาแต่ว่าตาเริ่มลอยแบบนี้ครับไม่ไหวแล้วครับคิดถึงที่นอนเอานอนซะเถอะ โอ้โห จะกินเขาอยู่แล้วครับ หมดแรงครับมาโดนกำปั้นเขายกสามก็พ่ายน็อกไปครับเป็นโอมากินเตครับชนะน็อกไปในยกที่สามครับปิดท้ายที่ น็อกสุดมันประจำเดือนสิงหาครับคู่ที่สิบครับ แรมบองสอเทรพัฒน์ครับมวยเหนือจากลำพูนครับเจอกับโล่เงินสอสมหมายจากอุบลราชธานีครับบุ้ยบาราดกักราดแน่เทนอลิ้น แข็งเทนอลิ้นรื่นเทนอพูนน่ะล่อเลือกก็มีดัดดินพร้อมครับมวยไทยรุ่นแคสเฟตครับคู่นี้สามสิบร้อยสามสิบปอนด์ครับ ลุมพินีเจ็ดสิบเจ็ดครับ ฟาดปากกันเมื่อวันศุกร์ที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมา นี่เมียเป็นเชียร์ตำปาเลยดอกนี่โอ้โห ม้วนลงเลยครับ แม่เอาเรื่องจริงๆครับ ดูครับแรมบ้องโหดจริงๆครับ ต้องบอกว่าเดือนสิงหาเนี่ยมีมวยห้าสัปดาห์ครับมวยน็อกกันเยอะครับพยายามจะคัดแล้วคัดอีกก็ได้มาเป็นนี่แหละฮะ สิบคู่นี้ครับ นำมาฝากแฟนๆกันนะครับ ในศึก วันลุมพินีครับน็อกสุดมันประจำเดือนสิงหาครับก็เป็นแรมบ้องสอเทรพัฒน์ครับ ชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งครับแม่สุดยอดจริงๆครับแฟนๆครับ นี่ก็เป็นสิบคู่มวยน็อกเอาท์สุดมันของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับคัดมาฝากแฟนๆครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมนะครับถ้าแฟนๆชอบคลิปแบบนี้ครับอยากจะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนก็สามารถที่จะ กดปุ่มรูปหัวใจที่อยู่ใต้คลิปนะครับที่เขียนว่าขอบคุณหรือว่า Super Thanks ครับแล้วก็ใส่ยอดจำนวนนะครับที่จะให้ทิปเข้ามาได้เลยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าก็แล้วกันนะครับผมยังไงก็ติดตามการรายงานผลมวยและก็คลิปมวยมันๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับผมบินรีพอร์ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ